อ้าว
ครับมีโลโก้หางกระรอกแดงเห็นไหมเขาเขียนว่าผลิตภัณฑ์เพื่อการสาธิตพัฒนาและวิจัย
อืมอืม
นะครับตัวเนี้ยเวลาเราไปติดตั้งที่ไหนก็แล้วแต่เราจะไม่ผิดกฎหมายเพราะมันมีใบคุมคนขายด้วย
ค่ะ
ข้างบนนี่กำลังสร้างคลินิกกัญชาอยู่
ค่ะ
เนี่ยผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องกัญชาทุกอย่างเลย
ต่อไปถ้าใครป่วยก็มาที่นี่
คนป่วยก็มาที่นี่เลย
มีแพทย์แผนไทยที่นี่
ฮะมีมีหมดเลยอ่ะดูถูกเลยมีมีแพทย์แผนทำทุกอย่างครบวงจรเลย
ตรงนี้เป็นสายของ
แล้วเรา
ลุงตู่เหรอคะ
เออไม่ใช่ฮะเราเราขายผงกับผงกัญชาเนี่ยไปใส่ในน้ำซุปก็ได้
เออ
ใส่ในหม้อแกงก็ได้ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้ว แล้วขายแพงไหมผงกัญชาเนี่ย
ก็คือมันต้องถูกกว่าตามท้องตลาดแน่นอนเพราะเรามันเป็น
อืม
master ไง
ใช่เพราะตอนนี้มัน
ค่ะ
ครับ
มีหลายยี่ห้อที่ออกมาเป็นผง
ครับ
สำหรับต้มน้ำมี
ครับ
สำหรับใส่น้ำซุปมีคราวนี้ลักษณะลักษณะมันเป็นผง
นี่ฮะ
เป็นเป็นเป็นซองหรือเป็นยังไง
นี่ฮะ มันเป็นถุงฮะ เปิดใส่กระบอก
เทออกมาแล้วใส่ตรงนี้
ถูกต้องครับมันเป็นทีนวันมาแล้วไง
โอเคโอเค
ก็คือผงกัญชาผงกัญชาอยู่ในนี้หมดแล้ว
ขอดูหน่อย
หนึ่งกระบอกนี่ใส่ได้กี่ซองครับ
หนึ่งผงเนี่ยชงได้ยี่สิบหกแก้ว
ตอนนี้ โอ้อันนี้เป็นเป็นผงเป็นห่อมาแล้ว
นี่ฮะดูอันนี้ดีกว่าอันนี้
ในเป็นอะไรแค่
อืม
อันนี้จะเห็นภาพ
ยี่สิบหกแก้ว
เนี่ย เวลาเราเราจะเอาผงขึ้นเนี่ยจะเติมผงเนี่ยง่ายๆ หน้าที่เจ้าของตู้เติมน้ำเติมผงเติมแก้ว เก็บตังค์ทำความสะอาดเนี่ย
อ๋อมันเป็นเป็นผงแบบนี้
ใช่ครับแล้วมันสะดวกสบายไง
เข้าใจละ
ที่เก็บเหรียญเก็บเงินเนี่ย เราจ้างเขาดูแลได้เติมน้ำเติมผงเติมแก้วส่วนเหรียญเขาเอาเราไม่ได้อะ
กุญแจอยู่ที่เรา
กุญแจอยู่กับเรา เห็นไหมกุญแจอยู่กับเราแล้วอีกอย่างหนึ่ง กินกี่แก้วก็แล้วแต่ เราดูสถิติหน้าตู้ได้ว่าเอสเปรสโซ่ขายกี่แก้วคาบูกี่แก้วโกโก้กี่แก้วเจ้าของตู้จะรู้ไอ้คนเติมไม่รู้เพราะเราเซตระบบตรงนี้ไว้
เซนเซอร์ เดี๋ยวมันซื้อแก้วมาเติมเอา
อ่าเห็นไหมแล้วเวลาเราเราเติมแก้วเสร็จเรา test แก้ว แก้วลงไหม เห็นไหม test แก้ว ก็คือทุกครั้งเวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ย เราก็ test แก้วไม่งั้นอะคนมันใส่แน่นแก้วมันติดมันต้องที่ทีละใบไง นะครับ
มันกี่แก้วในนั้นได้ห้าสิบแก้วไหม
ได้หกสิบแก้ว เคลื่อนย้ายสะดวกมันมีล้ออยู่ข้างล่าง นะครับเบอร์โทรที่ตู้เนี่ยเป็นเบอร์โทรเจ้าของแฟรนไชส์
เจ้าของตู้
เพราะเราขาย master แฟรนไชส์ให้กับใครก็ได้ คนโทรมาที่ตู้ผมสนใจตู้เอาตู้ไปลงให้เขาบริษัทมีค่าการตลาดให้สำหรับคนที่ขยายแฟรนไชส์ตู้ละหมื่นสอง
เออให้ค่าขยัน
ใช่ครับปีที่แล้วยอดขายตู้ตัวเนี้ยไปสองร้อยกว่าล้านไอ้เฮีย
ค่ะ
เนี่ยแต่ถ้าตู้กัญชามานะ
อ่าเออ
น่าจะห้าร้อยล้านเพราะว่าตอนนี้ยอดจองตู้กัญชาสามร้อยล้านเอ้ยไม่ใช่สามร้อยตู้แล้ว
ครับสาม
เนี่ยตอนเนี้ย
ยิ่งขยันยิ่งได้เยอะ
ใช่ครับตู้กัญชาตู้ละหกหมื่น
เออตู้
ของเราแตกต่างกับคู่แข่งไง เรารับประกันตลอดอายุการใช้งาน
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อารมณ์อะไรเสียไม่ต้องควักตังจ่าย
อืม
ทุกสามปีเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ฟรี
สามปีเปลี่ยน
เออ
มีประกันกรณีตู้หายตู้โดนงัดในปีแรก
อืม
คนซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วสามารถเป็นตัวแทนขายแฟรนไชส์ได้
อืม
เราแนะนำไปห้าตู้ก็คืนทุนแล้ว
ค่ะ
ขาดทุนตรงไหนอ่ะแก้วละสิบบาทต้นทุนห้ากำไรห้าแต่ถ้าเป็นกัญชาเนี่ยแก้วละยี่สิบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้นทุนเจ็ดกำไรสิบสาม
ค่ะ
คนขยายเรื่องไอ้ตู้กาแฟเนี่ยมหาศาล
อืม
คนสนใจเรื่องตู้กัญชาครับ
ทำก่อนรวยก่อน
และอย่างหนึ่งก็คือว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าคนตกงานเยอะในช่วงโควิดอะไรต่างๆผมไปตั้งตั้งหน้าวินมอเตอร์ไซค์รายได้วันประมาณสามสิบแก้วมันเป็นไปได้สามสิบสี่สิบแก้ว
อืม อืม อืม
นะครับยิ่งถ้าตู้กัญชานะกินแล้วอารมณ์ดี
แล้วพี่ทำนานหรือยังเนี่ยท่านประธาน
เพิ่งเริ่ม แต่ เพิ่งเริ่มแค่สองปีแต่ตู้กัญชาเนี่ยวันที่สิบห้าเดือนห้าเนี่ยจะขยับพร้อมกันทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
เพิ่งเริ่มไงเราเพิ่งเริ่มบุกเบิกเริ่มต้น
เลขดีเนาะวันที่สิบห้าเดือนห้า
เราเลยเป็นหัวไงเราเลยเป็น
ใช่พวกเราเราเริ่มต้นหมดนะ
อันนี้เดี๋ยวนะอ่า
เออ ถือว่าเราเป็นต้นน้ำกัญชาเนาะ
ใช่ใช่ครับ นี่ฮะ
โอ
มันยกง่ายไหม
้
นี่ฮะ
ให้คน
เวลาล้างทำความสะอาดก็ง่ายเนี่ย เรากดเนี่ยกดค้างไว้ ปล่อยล้างสามท่อเลย เราคลีนนิ่งล้างท่อได้
โอ้
คลีนนิ่ง
เห็นไหม
เทส
ล้างสามท่อเพราะว่าผงกาแฟไปจับที่ท่อไง
อ่า
อุดตัน
มันจะทำให้รสชาติมันเปลี่ยน
มันค้าง
อาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถล้างล้างสักครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
เป็นน้ำร้อนฮะ เป็นน้ำร้อนน้ำร้อนล้างแล้วเราก็เอาไปทิ้ง
ค่ะ
นะครับก็คือตัวเนี้ยเราก็สามารถถอดมาล้างได้
ค่ะ
เล่นน้ำนี่ใช้แค่นั้นแกลลอนเล็กเหรอ
ว่าว่าถังยี่สิบลิตรอยู่ข้างล่าง
อ๋อยี่สิบลิตรนะ
นี่นะ
ยี่สิบลิตรมันได้กี่แก้ว
ตอนแรกมันเป็นถังอย่างนี้
อ๋อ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 
มันเติมน้ำบ่อย
เออใช่
เลยเป็นถังไอ้ถังยี่สิบลิตรใส่ได้ประมาณสี่ร้อยแก้ว
อ๋อโดดขึ้นมาเลย
ดูดขึ้นข้างบน
หน้าที่เราเติมแต่แก้วกับผงอย่างเดียว
อืม
อืม
ผงเติมผงเติมแก้ว
แล้วเงินก็ค่อยมาเก็บเอาตอนเย็น
อืม
ใช่ครับเย็นหนึ่งเราก็มาเก็บสักครั้งหนึ่ง ใช่
แล้วถ้าเผื่อตั้งไว้ข้างนอกมีคนมางัดตู้
ก็มีประกันไง
ประกัน
มีกล้องไหม
ไม่ไม่มันมี
ประกันปีหนึ่ง
มี
มัน
ประกันปี
ประกัน
อ่าปีต่อไปก็หกเก้าเก้าต่อประกันได้
หนึ่งปี หกเก้าเก้าใช่ใช่
มันมันมีน็อตยึดไหม
ซื้อประกันเอง
ตัวไหนฮะ
ปีแรกบริษัทจ่ายให้
ยึดยึดยึดกับแท่นไหมหรือว่าลอย
อ๋อ รอยแต่เวลาเราปิดเนี่ย เราปิดอย่างนี้นะ
อืม วันที่สิบห้าเดือนห้านะคะหกสี่
กุญแจอยู่กับเรา เอาไปไม่ได้
จะลงทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยครั้ง
ใช่นี่แหละที่จะทำอยู่นี่แหละ
ฮะเอสเปรสโซ่นี่มาตรงนี้เอสเปรสโซ่
แรก
ไอ้นี่ดูแข็งแรง
ต้นน้ำ
นี่ฮะเวลาเรากดเนี่ยฮะ มันผสมออกมาสิบสองวิจับเวลาดูได้เลย ผสมเรียบร้อยเลย
สองวินาที
แล้วอันนี้เขายังไม่มาเติมหรือว่าไง
เนี่ย เติมอันนี้เติมแล้วแต่ผงกัญชาอันนี้กดได้เลย
กดได้แล้ว
อ๋อแต่ผมกัญชาหมด
อันนี้เปิด
เก้าสิบบาท
พอมันไฟมันดังตี๊ดปุ๊บยกขึ้นมากินดื่มได้เลย ร้อนกำลังดื่ม
นี่อะไรเอสเปรสโซ่
แล้วเราอยากดื่ม
รู้ไหมว่า
ชากัญชาเหรอคะ
ยอดขายเนี่ย
ยังไม่มาเลย
เดือนละสิบล้านต่อเดือน
อืมอืม
เอสเปรสโซ่
อืม
ครับ
ก็โทรสั่งซื้อบริษัทส่งไปถึงบ้าน
บริษัทส่งของถึงหน้าบ้านเลยอะไรหมดก็แล้วแต่
โอ้ อยู่อยู่ที่ไหนก็ไปส่งให้หมด
ใช่ครับ เอาอะไรฮะเอสเปรสโซ่ไหม
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับผมไม่ผมไม่
ลงชาเขียวได้
หอมมากเลยค่ะ
เอาอะไรนะโกโก้ได้
เอาเอาไหมพี่เอาแทนไหม
โกโก้ไหม เอา
จะเอาชาเขียว
อ่าชาเขียวกดกดได้เลย
พี่เอสเปรสโซ่ให้แก้วดิ
เนี่ยกดอยู่
เอสเปรสโซ่
ได้เอสเปรสโซ่
เดี๋ยวเราจะรอชาเขียว
อันไหนขมน้อย
ฮะคาปูชิโน่อ่อน
เออเอาอ่อน
เอาเหรอเอสเปรสโซ่
คาปูชิโน่
แล้วน้องเอาไหม
เอาชาเขียว
อ่าเอสเปรสโซ่อ่าเมื่อกี้เอสเปรสโซ่ใครฮะ
เอสเปรสโซ่
โอเค
พี่คาปูชิโน่
คาปูชิโน่
โอ้ขายดีขายดี
เนี่ยค่ะ
ขายดีมากครับ
มา
กดกันไม่ทันนะ
เอามาอีกค่ะจะซื้ออีก
ใช่ ยิ่งยิ่งของฟรีด้วยนะสบายเลย
อ่าอ่าใช่สองแก้ว
ได้ได้ครับ นี่เมื่อกี้คาปูชิโน่เอาอะไรฮะเอสเปรสโซ่
อันนี้อันนี้คาปูชิโน่ อันนี้ขมน้อย
เอาอะไรฮะ
อันอันนั้นเอาอะไร เอสเหรอเอาเอาคาปู
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้กดเอสเปรสโซ่นะเอาเอสเปรสโซ่นะ
อ่าอ่าได้ได้
ลูกค้าก็หยอดเงินแล้วก็กด
ใช่ใช่พอไฟมันหยุดปุ๊บเนี่ยมันดังติดแล้วเราก็ยกออกได้เลย
อืม
เนี่ยฮะ
สิบสองวินาทีอ่ะ อันนี้ครับอันอันอันนี้
สิบสองวิได้กินแล้ว เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ พี่เอาอะไรคะ
รู้ฮะก็คือเราเปิดฝาหลังดูไง
อ๋อต้องเปิดตลอดเหรอ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นเลย เราเวลาเราไปเติมผงเติมแก้วอ่ะเราก็เช็คน้ำไปโดยตัวแล้วอะไรหมดเราก็เติมได้เลย
กันเครื่องไหม้ได้เนาะ
มีมีมีดูเขาเรียกอะไร จำนวนยอดในการกด
มีมี มี
มีตัวเลขขึ้นตรงไหนอะ
เนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ย เราจะสอนวิธีการเซตเนี่ย นี่เห็นไหมกดปุ๊บตั้งค่าผง อ่อนไปเข้มไปปรับได้ นี่คือตีความนี่คือน้ำน้ำหกจุดห้าหกหกใช่ไหมครับอ่อนไป น้ำเยอะน้ำน้อยได้หมด
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจ
นะครับแล้วก็
อันเนี้ยเราต้องล็อกกุญแจ
ใช่ครับ นี่ตั้งค่าเหรียญ อีกอันหนึ่งก็คือจำนวนแก้วที่ขายแต่ละวันวันนี้เอสเปรสโซ่สองร้อยสิบห้าแก้ว คาปูชิโน่หกสิบเจ็ดแก้วโกโก้ร้อยห้าสิบห้าแก้ว โหมดครั้งที่สี่ เอ ซี หนึ่งคือแก้วในเครื่อง เอ ซี สองเอาเอาแก้วมาดื่มเอง เอาแก้วที่บ้านเรามาดื่มเอง นะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็คือ อุณหภูมิความร้อน ร้อนร้อนไปปรับได้หมด ทุกครั้งเราก็เซตนี่ กลับมา เรียบร้อย
อืม
รอมันต้มน้ำมันดีไปสีเขียวก็จบ
รอเป็นศูนย์ อืม ระบบเขียวปลอดภัย
แต่ไอ้ระบบตรงเนี้ย ไอ้คนที่ไปเติมน้ำเติมผงอ่ะเราไม่ได้สอนให้เขาเรารู้คนเดียว
อืม
ครับ
เอาเอสเปรสโซ่หวานน้อย
ได้เอสเปรสโซ่เดี๋ยวรอ รอมันดีก่อน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ได้ครับได้ครับ